ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ Electrolux นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนซ่อมนะครับ จะมา ฝากเตือนนะครับเพื่อนๆช่างนะครับ ก็อาจจะ เสียเวลานะครับ ซ่อม ซ่อมฟรีนะครับกับลูกค้า บางรายนะครับ ลูกค้าหัวหมอ ลูกค้าเรื่องมาก นะครับ อันนี้ต้องระวังไว้นะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับที่ผมเจอก็คือ รอยบุบนะครับ รอยบุบตรงนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่า ทำไมเหมือน รอยบุบมันเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นความผิดพลาดของเราด้วยที่ไม่ได้ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอ นะครับ ก่อน รับเครื่องนะครับ ตรงนี้แหละนะครับที่ผมจะมาฝากเพื่อนช่างหรือว่า ท่านที่รับซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ ต้องถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายรูป นะครับ ของเครื่องนะครับก่อนเอาออกจากบ้านนะครับ และควรแจ้ง ลูกค้านะครับถ้าจะให้เรายก ออกมานะครับ ถ้าจะให้เราซ่อมนะครับอาจจะมีรอยขูด นะครับรอยข่วน อะไรพวกนี้นะครับ บ้างเล็กน้อยนะครับบ้างเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่า จากการ ตะแคงเครื่องคว่ำเครื่องนะครับ จากการถอดน็อตนะครับการถอดน็อตนี่บางทีมันไม่ได้ถอดง่ายนะ มันเป็น สนิมอย่างนี้นะครับเราก็ต้องตีออกเจาะออกตัดออกนะครับสกัดออก อ่ะมันก็จะมีรอย บ้างนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าอยาก แจ้งไปเลยถ้าลูกค้าไม่อยาก เป็นรอยก็ไม่ต้องซ่อมนะครับเก็บไว้ในบ้านนั่นแหละนะครับ อ่ะอย่างตัวนี้นะครับผมตัดปัญหาไปเลยนะครับก็คือ ผมซ่อมให้ฟรีนะครับไม่คิดตังค์สักบาทครับเดี๋ยวเอาเครื่องไปคืน อ่าเดี๋ยวเอาเครื่องไปคืนนะครับ ตัดปัญหานะครับ อ่าขี้เกียจเรื่องมากนะครับ ก็มาแจ้งเตือนอ่าเพื่อนช่างนะครับเครื่องนี้ทำ เสียค่อนข้างเยอะนะครับ มีปัญหาตั้งแต่ในในช่วง ช่วงแรกแล้วนะครับก็คือ รับเครื่องเข้ามาเจอเป็นช่วง พายุเข้าพอดีนะครับ รับเครื่องกับลูกสาวนะครับ ลูกสาวเป็นคุยดีนะครับ รับเครื่องมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแจ้ง ประมาณกี่วันนะครับ เสร็จ เครื่องรับมาประมาณสองวันนะครับ ลูกค้าโทรมาตามว่าทำไมไม่ ไม่แจ้งรายละเอียด การซ่อมนะครับ ทั้งที่ในตอนแรกเราแจ้งกับลูกสาวไปแล้วนะครับ ประเด็นคือรับกับลูกสาวนะครับแม่เป็นคนตาม ทีนี้แม่มาตามว่าทำไมไม่แจ้งรายละเอียดการซ่อมกี่บาทยังไงนะครับ ก็คือตรงนั้นคือเรายังไม่ได้เช็คเครื่องไง คือเราไม่ได้ทำงานเดี่ยว เราทำไปเรื่อยๆแล้วก็เจอช่วงฝน ฝนตกด้วยนะครับ คือเครื่องตัวนี้มัน error อาร์ อี เก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งนี่แหละนะครับ ซึ่งมันเป็นการผิดพลาดของแผงวงจรนะครับ แล้วเครื่องนี้มีอาการไฟรั่วด้วยนะครับ มีหนูเข้านะครับ แผงบอร์ดแมงสาบเข้าทุกบอร์ดเลยนะครับ ต้องทำการล้าง แล้วก็ต่อลายปริ้นซ่อมแผงวงจรนะครับทั้งสามบอร์ดนะครับ ต้องเคลียร์ทั้งสามบอร์ด ต้องล้างแล้วก็ต้องซ่อมแล้วก็อาบน้ำยาใหม่นะครับ แล้วก็ไฟไฟรั่วสายขาดหนูกัดสายถลอกเนี่ยครับ ต้องต่อทำความสะอาดทั้งเครื่องนะครับอ่าอันนี้ผมตีราคาผมดูแล้วเรื่องมากตั้งแต่แรก ผมก็เลยตีราคาไปแค่พันห้านะครับ ถ้าบอร์ดใหม่นี่ก็คือ สามสี่พันนะครับ เฉพาะบอร์ดตัวเดียวนะอ่าถ้ามีปัญหาทั้งสามบอร์ดก็ ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะนะครับ คือเราเป็นช่างซ่อมก็คือเราเราซ่อมเอานะครับ พอซ่อมได้ แต่ว่าปกติเขาบอกว่าเขาเรียกศูนย์นะครับ ถ้าเรียกศูนย์นี่คือเขาไม่ได้ซ่อมบอร์ด ก็คือเขาจะเปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับอ่ะก็เผื่อช่างมาดูเนาะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ อี เก้าศูนย์ อี เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งนะผมจำไม่ได้นะ คือมันมัน error ในในในโค้ดของเขาก็คืออ่าเป็นการติดต่อระหว่างบอร์ดไม่ได้นะครับ การสั่งงานระหว่างบอร์ดไม่ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆเจอครับ ก็แก้ไขนะครับ ลองดูเกี่ยวกับบอร์ดนั่นแหละนะครับการซ่อมตรงนี้นะ ก็คลิปนี้ก็มาเตือนเพื่อนช่างนะครับ หลายๆคนเนาะทำหลายอย่างมาก แต่ก็ตัดปัญหาไปนะครับ อีกอย่างนะครับก็คือดูแล้วอืม ตัดปัญหาตรงนี้ไปเลยนะครับ ถ้า <laughs> ถ้างานซ่อม อยู่ในประกันเคลมเนี่ย ผมว่ามีปัญหาเยอะ มีปัญหาหนักกว่านี้อีกนะครับ อันนี้แค่ ผมว่ามันเหมือนเดิมนั่นแหละ มันไม่ได้บุบอะไร เพิ่มหรอก มันบุบอยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่ได้สังเกตด้วยเราโต้เถียงไม่ได้นะ เราไม่รู้ว่ามันบุบเยอะบุบน้อยแค่ไหนในตอนแรกนะครับ <coughs> ก็เลยตัดปัญหานะครับ ซ่อมฟรีส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวเอาไปส่งไว้หน้าบ้านนะครับ ก็ให้เขายกไปติดตั้งเองนะครับ กลัว กลัวมันจะเป็นรอยเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปวางไว้หน้าบ้าน นะครับ แล้วก็ ตรงเงินค่าแรงผมก็บอกว่าให้ ให้ไปจ้างช่างทำสีไปโปสีเอานะ นะครับ พูดไปงั้นแหละ ก็ ถ้าเรายัง ไปคิดตังอยู่ถ้าเครื่อง ดูแล้วถ้าเครื่องมีปัญหา ในช่วง ช่วงประกันอยู่นะครับ อ่าวุ่นวายนะครับปวดหัว ถ้าผมเจอลูกค้าแบบนี้ตั้งแต่แรกก็คือผมไม่ คุยตั้งแต่แรกก็คือผมจะไม่รับงานนะครับ แต่พอดี ตรงนี้ เราเจอ อ่า กับลูกสาวนะครับ แต่ลูกสาวก็ คือเขามีอายุหน่อยครับตอนแรกผมก็นึกว่าเขาเป็นคน จัดการเองนะครับเป็นคนจ่ายเงินเป็นคนเรียก ช่างเองเป็นคน จบตรงนั้นอ่ะ จะไหนได้นะครับมี แม่เข้ามาอีกนะครับ จริงๆถ้าเป็นการคุยลักษณะของแม่ ที่ตาม ผมไปซ่อมแบบนี้นะครับผมจะไม่รับงาน นะครับเพราะว่าลูกค้าแบบนี้ไม่จบนะครับปัญหา เยอะมากนะครับ เราเป็นช่างนะครับเราไม่ได้ของานทำนะคุณต้องของานเรา เราทำ คุณต้องขอให้เราไปซ่อมให้นะครับเราไม่ได้ของานคุณ ผมไม่ใช่ช่างที่ต้องของานทำขนาดนั้น นะครับ โอเคครับฝากเตือน เพื่อนๆช่างไว้นะครับ เดี๋ยวมีปัญหา <laughs> นะครับ ถ่ายรูป ก่อนรับงาน คุยรายละเอียด ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ก่อนรับงานนะครับ ถ้าไม่อยากมีปัญหาให้ยกมาเองนะครับไม่ต้องไปยกนะครับ โอเคครับ